บ่อยครั้งครับที่ได้มีโอกาสนำชาวคณะ มากราบคารวะรับใช้ท่าน และการมาของสายัณแต่ละครั้ง ก็ยังได้รับแรงใจแรงศรัทธา ได้รับความเมตตาสงสาร จากบรรดาท่านผู้ชมแฟนเพลงผู้มีเกียรติ ทั่วทุกสถานที่ ซึ่งยังให้ความรักให้ความอุปการะ ให้การสนับสนุน และพร้อมทั้งให้ความอบอุ่นใจกับสายัณเป็นอย่างดีครับ ซึ่งพระคุณของท่านนั้น สายัณไม่เคยลืมครับ และก็จะขอจดจำจารึกไปจนกว่า ตราบช่วงชีวิตของสายสัญญานี้จะหาไม่ครับ เพราะถึงยังไง สายสัญญานี้ก็จะเป็นขวัญใจคนดวงของท่านอยู่ดีครับ มิมีเปลี่ยนแปลงไปอื่น หวังแรงใจครับ ท่านมีโอกาสหน้าครั้งต่อไป ถ้าชายท่านมารับใช้ แรงใจแรงศรัทธาที่สายสัญญาจะได้รับคงเหมือนกับครั้งนี้ รักสายัณไม่ต้องมากครับท่าน รักน้อยๆแต่ขอให้นานๆเท่านั้นก็ดีใจแล้ว กรุณาให้ความรักความเมตตาสงสารกับสายัณเป็นนานๆนะครับ โปรดจงคิดซะว่า สายสัญญานี้ เป็นบุตรหลานของบรรดาท่านผู้ชมแฟนเพลงผู้มีเกียรติ ไว้สักคนก็แล้วกันขอกราบขอบพระคุณครับ
ปรบมือ พี่เป้ายิ้มพี่เป้ายิ้มอยู่ข้างหลัง